แล้ววันนี้นะคะ เพียนก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านนี่ D-Best ค่ะ ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่สีชมพูสดใสนะคะ Go Go Richie Richie ไปไหนสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับเพียนอีกแล้วนะคะ ที่จะพาทุกท่านไปทัวร์ตามรอยกับแบรนด์ Richie แบรนด์ผงวัตถุดิบคุณภาพสูงเพื่อเมนูสุดพิเศษสำหรับคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เพียนก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านนี่ D-Best ค่ะ ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่สีชมพูสดใสนะคะ ที่ตั้งอยู่ในซอยวัดลาดประดุก เดินทางสะดวกเอาใจสาวกเบเกอรี่ย่านนทบุรีสุดๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าร้านใหญ่ขนาดเนี้ยก็ครบครันไปด้วยอุปกรณ์เบเกอรี่บรรจุภัณฑ์วัตถุดิบให้เลือกสรรมากกว่า 5,000 รายการเลยค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงนะคะ ตามเพียนไปเลยค่ะ Go go และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน D-Best นะคะ ที่นี่ก็จะจัดแบ่งเป็นโซนอย่างดีทำให้เดินหาของง่ายช็อปสะดวก อุปกรณ์ก็มีหลากหลายขนาดให้เลือกด้วย พร้อมทำทุกเมนูเบเกอรี่สุดๆ แถมภายในร้านก็ยังมีขายขนมเบเกอรี่จากทาง D-Best เองอีกด้วยค่ะ เรามาตามหากันดีกว่านะคะ ว่าแบรนด์ Richie ของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนคะ เจอแล้วค่ะนี่นะคะ แบรนด์ Richie ของเราก็ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะอ๋อ <laughs> เจอแล้วค่ะ Richie ของเรานะคะ ก็มี shelf ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ Richie Whole Milk Powder นะคะ เป็นนมผงเต็มมันเนยเกรดพรีเมียมที่เรานำเข้ามาจากนิวซีแลนด์นะคะ เนื้อนมตัวนี้จะเป็นสีเหลืองละเอียดค่ะ ปราศจากไขมันทรานส์แล้วก็สารเมลามีนนะคะ ใน 1 ถุงเนี่ยสามารถทำนมสดได้ถึง 8 ลิตรเลย สามารถทำเมนูเบเกอรี่ก็ได้ เครื่องดื่มก็ได้ทุกเมนูเลยค่ะ ที่สามารถใช้นมสดนะคะ นอกจากตัวนมผงนะคะ เราก็ยังมีนี่เลย Richie Dark Brown Cocoa Powder นะคะ ผงโกโก้ดัช 100%นะคะ ที่ผ่านกระบวนการ Dutch Process เพื่อให้ได้ผงโกโก้คุณภาพดีรสชาติเข้มข้นค่ะ นอกจากนมผงแล้วก็โกโก้นะคะ Richie ของเราเนี่ยก็ยังมีมัทฉะอีกด้วยค่ะ ก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยมัทฉะ Green Tea Powder นะคะ ที่เป็นผงมัทฉะ 100%ค่ะ ที่สามารถรังสรรค์ได้ทั้งเมนูเครื่องดื่มร้อนหรือว่าเย็นก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปทำเบเกอรี่ก็ได้ไอศครีมก็ได้ค่ะ และอีกตัวนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Uji Matcha Powder นะคะ ผงมัทฉะจากเมืองอูจิจังหวัดเกียวโตนะคะ ที่เป็นแหล่งผลิตมัทฉะอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะมีกลิ่นแล้วก็สีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ มีสีเขียวสวยมีกลิ่นที่หอมละมุนนะคะ สามารถรังสรรค์ได้ทั้งเมนูเครื่องดื่มก็ได้ หรือจะเป็นไอติมก็ได้ค่ะ หรือจะสามารถทำเป็นเบเกอรี่ก็ได้นะคะ และในวันนี้พิเศษมากๆ เพราะ Richie ได้โกโก้ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับคลาสเรียนชีสเค้กหน้าไหม้ด้วย และนี่นะคะก็คือตัวเอกของงานในวันนี้ค่ะ Richie Uji Matcha Powder นะคะ ถ้าถามว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้นะคะ คุณครูกระต่ายก็ได้บอกนะคะ ว่าที่เลือกใช้ Richie Uji ตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่าละลายง่ายมาก แถมยังมีสีที่สวยนวลค่ะทำให้ชีสเค้กของเรานะคะ มีสีสวยแล้วก็ดูน่าทานมากๆเลย แถมยังให้กลิ่นที่หอมอีกด้วยค่ะ จะเป็นยังไงโกโก้ลุยทำกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะเป็นกระดาษรองอบที่เราตัดออกมาให้ใช้ ครีมชีส 500 กรัม เราต้องแทภาชนะก่อน
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
กลุ่มนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ตีครีมชีสไปก่อนให้มันเนียนนะคะ
ตีครีมชีส
เดี๋ยวเอาพายยางปาดได้นะคะ
ได้ค่ะ
เนื้อมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
เมนูเป็นชีสเค้กหน้าไหม้มัทฉะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการร่อนแป้งนะคะ
ร่อนตรงที่ร่อน
ก็คือ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เอาก้นร่อนก็ได้
ก็คือร่อนอย่างนี้ เกลือครึ่งช้อน
ไอ้พวกของแห้งเนี้ยเราก็จะตวงใส่ไว้ในแป้งได้เลย
ได้อ๋อได้
แล้วค่อยร่อนทีเดียว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคอร์สการทำชีสเค้กหน้าไหม้และนี่ก็คือฝีมือของเพียรเองค่ะ และอีกตัวนะคะก็จะเป็นอูจิมัทฉะชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ มีสีเขียวที่สวยมากโดยไม่ต้องใช้สีผสมอาหารเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ดูดีแค่หน้าตาค่ะ รสชาติยังอร่อยแล้วก็หอมมากๆด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆเลยนะคะ ที่เพียรได้รับ นอกจากจะได้รับความรู้แล้วเนี่ย คุณครูกระต่ายแล้วก็พี่ๆในคลาสนะคะ ก็ยังช่วยให้คำแนะนำนะคะ ตลอดคลาสการเรียนเลยค่ะ และนี่ก็คือร้าน D-Best สาขาบางบัวทองนะคะ ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ที่ครบครันในเรื่องวัตถุดิบ บรรจุภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์เบเกอรี่ แถมยังเปิดคอร์สสอนให้กับลูกค้าที่สนใจทำเมนูเบเกอรี่ด้วยค่ะ ซึ่งร้าน D-Best นะคะก็จะมี 2 สาขาด้วยกันค่ะ โดยสาขาบางบัวทองนะคะ ก็จะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 2 ทุ่ม นอกจากนี้ยังมีสาขาดั้งเดิมอยู่ที่ปากเกร็ดค่ะ ที่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 1 ทุ่มเลยค่ะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วเพียงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องและเพจ Richie Thailand ของเราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เพียงก็ขอไปเตรียมตัวเข้าคลาสเรียนก่อน สวัสดีค่ะ
Let's go!